การออกแบบภายในก็เป็นลูกค้าเป็นคน อธิบายให้ฟังว่าต้องการแบบนี้แบบนี้เราก็ทำการเขียนแบบให้ลูกค้าดูตามตามใจลูกค้า ว่าต้องการตู้แขวนตรงนี้นะเล็กๆใหญ่ๆตรงนี้ ต้องการตู้เย็นอุปกรณ์ห้องน้ำขนาดต่างๆครับ แต่ความยากของคันนี้ก็คือรถมีขนาดเล็กครับ ก็จะทำงานได้ยากลำบาก แต่ก็ เราก็สามารถทำให้ได้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างรินครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเราออกไปสองคลิป ปรากฏว่าปังมากเลย คนดูเป็นแสนๆเลยนะครับ ก็เลย คนอยากให้ผมมา ถามว่าตอนนี้มีฮุนไดสวยๆสักคันไหมครับ
มีครับคันนี้เลยครับที่ยืนอยู่เนี่ยครับ
อ๋อคันนี้เลยเหรอครับอ่า คันนี้ เรามีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
จุดเด่นก็จะมีเรื่องของระบบไฟครับจะมีเพิ่มได
อืม
แยกต่างหาก
อ๋อคือหนึ่งชาร์จด้วยไดนาโม
โดยตรงเลยครับเป็นไดยี่สิบสี่โวลต์ครับ
เป็นไดชาร์จใช่ไหมครับยี่สิบโวลต์สอง
โซลาร์เซลล์ครับ
อ่าทำโซลาร์เซลล์
ครับ
แล้วก็สาม
สาม
จากไฟ เอ ซี
เอ ซี ไฟบ้านเสียบได้เลยครับ
ที่บ้านโอ้งี้เรียกว่าไปไหนก็ เดี๋ยวนี้ตามแคมปิ้งต่างๆเขาก็จะมีที่เสียบไฟให้
ครับ
เอาละครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกับ Hyundai H วัน นะครับ ตัวนี้ มี แหลกเต็มนะครับเต็มระบบ มีข้อกั้น มีแอร์มีแฟริ่งบังลมครับ
อ๋อครับ
ช่วยลดเสียงลดการต้านลมครับ
อ๋อตัวนี้มีแหลกด้วยนะครับ เราติดโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับ
ติดโซลาร์เซลล์ด้วยครับตัว
เป็นแผงขนาดเท่าไหร่ครับ
โมโน สี่ร้อยยี่สิบห้า วัตต์ครับ
แล้วตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นแอร์ใช่ไหมครับ
เป็นแอร์หลังคา
อ๋อทำเป็นตะแกรงสำหรับนั่งได้
นั่งได้ครับขึ้นไปนั่งได้
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถก่อน
จุดนี้ขาวๆเนี่ยก็เป็นจุดเติมน้ำดีครับ
อ่าครับ
เป็นมีกุญแจเสียบแล้วก็เปิด ก็เติมน้ำได้เลยครับ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราดูรอบๆรถกันก่อน ด้านหลังนี่ ทำเป็นบันไดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีบันไดขึ้น
อ่า รับน้ำหนักได้สบายเลย
สบายครับก็ตัวนี้น้ำหนัก แนะนำไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบโลครับ
อืม
ตัวด้านข้างรถก็จะมีปลั๊กตัวนี้ปลั๊ก เอาพุต สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไว้ใช้
อ๋อเวลาที่เราตั้งแคมป์หรือว่าเราใช้สามารถจากใช้จากไฟจากภายนอกได้ใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับ ครับโดยไม่ต้องเปิดเปิดประตูรถครับ
อ่ามี
สองร้อยยี่สิบ มี สิบสองโวลต์
สิบสองโวลต์ด้วย โอเค
แล้วก็มี power plug ตัวนี้ชาร์จไฟบ้านเข้าไปครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นพัดลมระบายอากาศจากข้างในออกมา
อ่า
สำหรับ Hyundai คันคันนี้ก็มีประตูด้านขวา ก็จะมีห้องน้ำที่เก็บ อของเสีย เป็นแบบคัดเสร็จ นะครับ
อ๋อ ประมาณกี่ลิตรครับ
ประมาณ ยี่สิบ ลิตรครับ
อ๋อ แล้วข้างบนนี้ก็ทำเป็นหน้าต่างได้เป็นมุ้งกันแมลงได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเนี่ยครับเป็นม่าน
อ๋อ
หรือจะเป็นมุ้งก็ได้ครับ
เออ ถ้าลมผ่านได้สบาย มองเห็นวิวได้ อากาศถ่ายเทได้ด้วยนะครับ
เรามาดูด้านซ้ายของตัวรถนะครับ
อ๋อ นี่ข้างคนขับใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็เบาะสามารถหมุนได้ครับ
อืม
เราเอาเบาะแถวสองครับ มา มาแปลงใส่
อ๋อเป็น
ให้ให้หมุนกลับได้
อ่า
ครับ
โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่า โอ้ ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ เข้ามาเจอห้องน้ำเลย
ครับ แล้วก็จะมีเนี่ยไฟเส้นเวลาเปิดประตู ก็จะสว่าง
อืม ดูสะอาดสะอ้านตาเลยนะครับ เข้ามาก็เจอห้องน้ำเลย
แล้วเราก็จะสาธิตการหมุนเบาะ
อ๋อ อย่างนี้เวลานั่งคุยกันได้สบายเลย
ครับ
ข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญมีโต๊ะทำงานให้
อ๋อ อ๋อ สามารถนั่งทำงานได้
ครับ สไลด์ได้
อ๋อ สไลด์เข้ามาแล้วก็ทำงาน
ปรับ แล้วก็เอนนอนได้ครับ
ให้นอนได้ โอ้ สบายเลย
นี่ครับ
เวลาไปไหนไปทำงานก็ ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ
ที่เสริมนอนครับ
อ๋อ แสดงว่าคนคนนอน
ทางนี้ก็นั่งหันหน้าคุยกันได้
ความสูง
อันนี้ก็นอน นอนฝั่งนี้หนึ่งคนฝั่งนี้หนึ่งคนเหยียดขาหากัน
อ่า อ่า
นั่งทำงานตรงนี้ที่วางแก้วครับ วางแก้วกาแฟ
อ่ามีที่วางแก้วกาแฟ
หรือจะนอน เวลาจะนอนแล้วก็พับนี้เก็บ
อืม ก็คุยกันได้
ครับ ปึ๊บ
อ๋อแบบสบายสบายเลย
สบายมากครับตรงนี้
นั่งพักผ่อนอิริยาบถได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ และอีกคนก็นอนทางนู้น เอาเท้า หันเท้าหากันครับ
อืม เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายรถกัน ที่เห็นคร่าวๆตอนนี้เราปูเป็น สามารถปูเป็นที่นอนได้ส่วนหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ครับ ส่วนตรงนี้เราซ่อนตู้เย็นไว้ครับ เป็นตู้เย็นเล็กครับ นี่
อ๋อ ประมาณสิบลิตรใช่ไหมครับ
สิบ สิบห้าลิตรครับตรงนี้
ห้าลิตรใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าพื้นที่จำกัดครับฮุนได
อืม
เราหาเล็กที่สุดที่จะหาได้ นี่สิบห้าลิตรครับ
อืม ก็โอเคใส่ได้พอดีเลย
พอดีเลยครับ เนี่ยครับ
ส่วนด้านขวานี่ก็จะมีเหมือนระบบไฟ
ก็มีปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ยู เอส บี ชาร์จ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ครับ
อ่า
หลักนี้คือการจัดปูเป็นที่นอนครับ
อ๋อเหรอครับตอนนี้ปูแล้วมีความกว้างยาวขนาดเท่าไหร่ครับ
นี่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
อืม
เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ด
ครับ
แล้วกว้าง
เจ้าของรถก็นอนได้พอดีเลยครับ
อ๋อความยาวนี่ได้เท่ากับเจ้าของรถใช่ไหมครับ
ได้ครับ ครับ
แล้วส่วนท้ายนี่เรามีการ ต่อเผื่อไว้ถ้าเกิดความยาวร้อยแปดสิบหรือร้อยเจ็ดสิบห้า
ต่อ เพื่อ คน ที่เดินทางไปด้วยครับ ความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ
อ๋อ แสดงว่าสองนอนสองคนสบายๆใช่ไหมครับ
เอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบได้ครับ สบายครับ ตรงนี้สองคนเรียง แล้วก็ตรงนี้หนึ่งคนเป็นสามคนครับ
อ๋อ <laughs> เอ๊ะที่อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ที่นอนนี่เราสามารถเกิดฝนตกเกิดอะไรเงี้ยเราสามารถปรับเป็นที่นั่งภายในได้ไหมครับ
ได้ครับ นี่ครับ เรามีโต๊ะให้
อ๋อ อ๋อมีโต๊ะซ่อนอยู่ข้างใน
นี่ครับโต๊ะใช่ครับ โต๊ะหมุนซ่อนครับ ดีครับ
เหมาะมากเลยแล้วมีที่วางแก้วด้วยมีอะไรด้วย
เปิดไฟก็ได้ครับ สว่างอีก
โอเค ทีนี้เรามาดูรอบๆคันรถก่อนนะครับ
ก็เริ่มจากขวามือก็ตัวนี้เป็น ตู้ลอยเก็บของครับ
อ๋อจะเก็บไว้เล็กๆเนาะเพราะว่าไม่ให้หัวโดนใช่ไหมครับ
ครับเก็บเล็กๆน้อยๆ ใช่ครับ ก็ ลูกค้า request มาว่าอยากอยากได้
อ๋อ ครับ เพราะว่าลุกมาต้องไม่ให้ไม่ให้โดนหัวเอาง่ายเถอะ
ครับ
นะครับ ด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีสองกัน
ก็อันนี้ก็เก็บของเล็กน้อยได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นโต๊ะได้ด้วยครับ เวลาเราเอานี่ลงแล้วก็ใช้โต๊ะฝั่งนี้ก็ได้
อ๋อโอ้ไอเก๋ดีนะครับนี่ สามารถนั่งทำงานได้มองวิวไปได้ด้วย สบายเลย
ก็มองวิวฝั่งนี้ได้
เออ
อันนี้เอาลงเป็นที่นอนเหมือนเดิมก็ได้ เลือกใช้
อ่า
แต่ถ้าเปิดพร้อมกันมันก็จะเต็มอย่างนี้ครับ
อ่า ใช่ครับพอพอ
ก็ต้องเลือกใช้ก็ได้
พอเราตื่นขึ้นมาเนาะแล้วก็นั่งมองไปข้างนอกถ้าฝนตกอะไรก็
ครับ
นั่งเปิดตรงนี้ได้เลย
ครับ
โอเคครับ ทีนี้ในส่วนด้านซ้ายมือ ของรถมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็มีมุ้ง มุ้งจีบ ม่านจีบ ที่มีมุ้งเพราะว่า
อื ม
ประตูนี้เปิดได้ครับ เปิดรับลมได้นะครับ
อ๋อครับ
เนี่ยเปิดตรงนี้ปุ๊บ ลมเข้ามาได้ครับ
อ่า
หน้าต่างเนี่ยเปิดได้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องมีมุ้งเผื่อยุงแมลงเข้ามา
โอ้ เพราะว่าผมว่าไอไอเดียนี้ดีใช่เพราะว่าช่วงที่
ครับ
ประตูนี้มีช่องว่างพอดีเลย รู้สึกว่ารถคันนี้นี่มีสวิตช์ไฟเยอะมากเลยนะครับ
ครับ รอบ รอบห้องนอนเลยครับตัวนี้
อ่า
ก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นแอร์ของยี่ฟู่ครับ แอร์ตัวใหม่ มอเตอร์เป็นมอเตอร์แบบชนิด brushless ครับ จะ ให้เสียงที่เงียบครับ
อืมใช้ไฟเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้แอร์หลังคา ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ
แล้วกี่พัน บี ที ยู ครับ
เอ่อ เจ็ด เจ็ดพัน บี ที ยู ครับ
โอ้ก็ไม่กินไฟ
ครับ ประหยัดไฟครับ
นะครับ
ก็เหมาะกับฮุนไดครับ มีขนาดเล็ก
อ่า
แล้วก็หน้า หน้ากากไม่ ไม่ยื่นลงมามาก
อ๋อไม่กินหน้าที่
ครับ ไม่กินพื้นที่ ก็ระบบไฟคันนี้ก็เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามร้อย แอมป์ครับตัวนี้ ก็ ควบคุม ระบบไฟแสงสว่างต่างๆ ที่หน้าจอทัชสกรีนครับ หรือดูระดับน้ำก็ที่หน้าจอทั้งหมดครับ ตัวนี้อัพเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วครับ ก็ ถ้าจอดไว้นานๆแล้วจอก็จะพักหน้าจอก็จะมืดใช่ครับ sleep ใช่ครับ
อ๋อก็จะสลีปเองใช่ไหมครับ
เราก็เพียงแตะหน้าจอหนึ่งครั้ง ไปเมนูหลัก มีเมนูหลัก
โอ้โห
เป็นภาษาไทยแล้วครับ จะดูระดับน้ำเนี่ยครับ ก็จะมีเข็มบอกครับ
อ่า
จะเปิดปิดไฟก็มาที่นี่เลยครับ มีเป็นภาษาไทยหมดเลยครับ เปิดปั๊มน้ำ เปิดตู้เย็นต่างๆ เราเซต ปุ่มควบคุมไว้ทั้งหมดเลยครับ
อืม
จะเปิดใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็กดที่นี่ก็ได้ ทุกอย่างตอนนี้เป็นภาษาไทยนะครับ สามารถตั้งหน้าจอถ้ามันสว่างมากเราก็
ลดหน้าจอได้
ลดได้ครับเนี่ย
อ่าสะดวกทีเดียว
ครับ เป็นภาษาไทยครับ จอถัดมานี่ก็เป็นมอนิเตอร์ของแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีบอกแรงดัน แรงดันระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็สูงสุด ผมจะตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบแปด โวลต์ครับ
อืม
ถ้าแบตจะหมดก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม โวลต์แบตหมด
อันนี้ก็จะเป็น display ที่บอกในส่วนของแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ รถคันนี้ใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ สามร้อย แอมป์ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์
ยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยแอมป์ใช่ไหมครับแล้วก็มา
ครับ
step down สิบสองโวลต์
ก็มี step down ให้ใช้ สิบสอง โวลต์ ให้เลือกใช้ เพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างก็เป็น สิบสอง โวลต์ แต่อุปกรณ์หลักๆที่เราใช้ก็เน้นแอร์ ก็จะเราก็จะเซตเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตการปิดเปิดให้ดู ถ้าเราอยากปิดทั้งหมดแบบรวดเร็วเลย ไม่ต้องไล่ปิดไล่ปิดทีละอันนะครับ เราก็มากดควบคุมทั้งหมด
อ๋อก็จะปิดระบบทั้งหมดใช่ไหมครับ
จบเลย ครับ ส่วนนี้เป็นของแอร์ครับ ปิดตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่าโอเค ถ้าสมมติเราเราจะเปิดทีละ step
เปิดที่เสร็จเราก็เข้ามาเมนูเปิดไฟครับ นี่ครับ ไล่เปิดได้เลยครับ
อ๋อไฟก็จะไล่เปิดได้เลย
ครับ ปั๊มน้ำ ตู้เย็น ครับ เครื่องใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นี่ครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นระบบทัชสกรีนครับ นี่ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นพวกระบบทัชสกรีนใช่ไหมครับ อ๋อ เราจะนอนเราก็ปิดเอง
คือ เรา เราอยากปิดตรงไหนเราก็สามารถปิดได้เลย เราไม่ต้องเดินมาที่หน้าจอครับ
โอเค
ปิดเฉพาะดวงได้เลยครับ
ผมสังเกตเห็นด้านหลังนี่ เป็นไฟ แอล อี ดี หลากสีเลย
ครับ
สวยงามเลย อันนี้ก็จะ running ไปเองเลยใช่ไหมครับ
ก็มีรีโมทครับ ชอบสีไหนครับ แล้วแต่คนเราชอบไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
นี่ครับกด สีฟ้าก็ได้
อ๋อสีฟ้าก็ได้
สี นี่ครับ หรือจะเปิดแบบอัตโนมัติก็ได้ ก็จะวิ่งไปเรื่อยครับ
อ๋อ
ระบบไฟก็จะประกอบไปด้วยครับ เครื่องชาร์จ เอ ซี ครับ แปลงเป็น ดี ซี ยี่สิบแปด โวลต์ครับ แล้วก็จะมีชาร์จโซลาร์เซลล์ เป็น เอ็ม พี พี ที ครับ หกสิบ แอมป์ครับ ก็คือเป็นตัว control charger ครับ จากโซลาร์เซลล์เพื่อจะชาร์จลงสำรองไว้ในแบตเตอรี่ลิเธียมครับ แล้วก็มีตัว step down จาก ยี่สิบสี่ โวลต์เป็น สิบสอง โวลต์ เพื่อไปใช้กับอุปกรณ์ที่เป็น สิบสอง โวลต์ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ขนาด หกพันห้าร้อย วัตต์ peak ครับ แล้วก็มี เอ ที เอส สลับไฟครับ ในเมื่อเราเสียบชาร์จไฟบ้านก็สลับเป็นไฟบ้านมาใช้ตามปลั๊กครับ จะไม่มีการดึงไฟจากอินเวอร์เตอร์ครับ แล้วก็จะมี safety breaker ต่างๆครับ มีทั้งการดูด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เบรกเกอร์โซล่า เบรกเกอร์แบตเตอรี่ ครับ สำหรับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นห้องน้ำครับ ประตู ยอดฮิตตอนนี้ก็จะเป็นสามตอนครับเพื่อให้เปิด
อ๋อประหยัดเนื้อที่
เปิด เปิดได้กว้างครับนี่ครับ
อ่า
สำหรับห้องน้ำก็จะมีระบบไฟหลอดไฟนะครับ ระบบสัมผัสครับ เป็น สิบสอง โวลต์ครับ แล้วก็ก๊อกน้ำเป็นอ่างล้าง ล้างมือล้างหน้า แล้วก็สามารถดึงออกมาเป็นฝักบัวอาบน้ำได้ด้วยครับ
อ่า
เป็นสองระบบครับ แล้วก็ตามด้วยสายฉีดชำระครับ
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าโถชักโครกแบบคาสเซ็ตใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะกดน้ำได้เลย ส่วนบริเวณพื้นนี่นะครับ
พื้นเป็นกระเบื้องครับ
อ๋อน้ำก็จะไหลออกทางด้านโน้นเลยใช่ไหมครับ
ครับมีรูระบายน้ำทิ้งครับ แล้วเรามาดูภายภายหลังรถกันนะครับ
โอ้ข้างหลังนี่กว้างมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เปิดรับลมได้เต็มที่เลย อ่าข้างหลังก็จะมีไฟ
ตัวนี้ที่เก็บของครับ
โอ้ลึกเลยครับ
ครับ
อันนี้เก็บพวกเก้าอี้สนามเก็บอะไรได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไว้เก็บเก้าอี้ครับ ก็มีที่ฉีดน้ำให้ด้วยครับ
อ๋อสบายสบาย ล้างเนื้อล้างตัว
เพื่อล้างอะไรต่างๆได้สารพัดนะทีนี้
ทางด้านขวาก่อนเหรอครับด้านขวา
ตัวนี้เป็นเก็บแบตเตอรี่ครับ
อ๋อที่บอกใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ก็ดูแล maintenance ง่าย
ครับ เข้าออกตรงนี้ได้เลยครับ
อ๋อสะดวก เอาละครับทีนี้มาดูในส่วน กลางกันละ
ข้างบนนี้จะเป็นลิ้นชักครับ เก็บของ
อืม เป็นแค่เก็บของใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
สามารถจะเก็บเครื่องครัวเก็บอะไรได้
ครับ นี้โต๊ะครับนั่งจิบกาแฟตรงนี้ก็ได้ครับ
อ๋อข้างล่างเรา
แล้วก็เอาเก้าอี้มา
ทำซ่อนไว้ ดริปกาแฟได้
นั่งนี้ ใช่ครับก็มีแสงสว่างให้
อ่า
เล็กๆน้อยๆครับ
ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ
ครับ ส่วนด้านหลังก็ถ้าต้องการ กลางคืนถ้าแมลงเยอะเราก็ปิด เป็นมุ้งครับ
อ่าโหบานใหญ่
ป้องกันแมลง
บานใหญ่มากเลยอย่างนี้อากาศดีๆนี่เปิด
เปิดไว้เลยครับ
สบายได้นอน ช่วงเย็นๆนะนะช่วงยุงกำลังออกนะ ถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวเราก็สามารถที่จะ อ่าใช้
ม่านออกมา
ม่านได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เออ เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว โอ้โห ข้างในนี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถ Hyundai H1 นี่คันเล็กนิดเดียว แต่มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำครับ
มีโซลาร์เซลล์ มีระบบชาร์จ
ชาร์จสามระบบเลยใช่ครับ
charger จากรถยนต์ได้
ครับ
แล้วก็ชาร์จจากไฟบ้านได้
ได้ครับ
แถมภายในตกแต่งแบบชนิดว่า นั่ง ทานข้าวก็ได้
ได้ไม่ติดหัวครับ
ไม่ติดหัว ทำงานได้
ทำงานได้
และระบบไฟ เฉียบมากเลย
แล้วก็นอนได้สามคนเลยครับ
อ๋อ สามารถที่จะสไลด์
สไลด์นอนเสริมได้อีกครับ
ออกได้อีก โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจอย่างนี้ อยากทราบว่าจะใช้เวลานานนะครับในการทำ
วันนี้สองเดือนครึ่งครับ
โอ้สองเดือนครึ่ง
ครับ
เพราะว่าต้องมีห้องน้ำ
เพราะเรามีห้องน้ำด้วยก็จะนานหน่อย
อ๋อ ก็จะนานหน่อยนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมอยากทราบ ราคา ราคาเฟอร์นิเจอร์กับราคาระบบไฟ กับห้องน้ำนี่แยกเป็นไงบ้างครับ
ส่วนมากถ้าเต็มระบบก็จะคิดรวมเลยครับ
ครับ
ก็จะมีรายละเอียด อยู่ รวมๆคิดเป็นราคารวมเลยครับ
ราคารวมที่เท่าไหร่ครับคันนี้
ประมาณสี่แสนสองหมื่นครับมี
สี่แสนสองหมื่น
มีแหลกมีแอร์มีครบทุกอย่างเลยครับมีบันไดให้ด้วยครับ
อ้า
ก็เลยราคาก็จะสูงขึ้น
ว โอเค
ระบบชาร์จสามระบบด้วยครับ
ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมสนใจสามารถติดต่อช่างรินได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าแปดครับสี่ห้าแปดเก้าเจ็ดหกเจ็ดครับ
โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างรินมากเลย เสียสละเวลามานะครับโอ้ตอนนี้ก็เรียกว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ เราก็มาทำงานกัน และข้างในสวยงามมากนะครับ มี แอล อี ดี มีระบบไฟที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ หรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวเราสองคนช่วยกันตอบเนาะ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมสนใจถามสักถามอะไรเกี่ยวกับความกว้างความยาวความสูงอะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะกัน วันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเช่นลิงมากครับ
สวัสดีครับ